สำหรับผมเองก็ถ้าย้อนไปก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ประถมมัธยมนั่นเลยครับ ที่เราแบบรู้สึกว่าเราชอบฟังเพลงจากศิลปินที่เป็นไอดอลของเรา ถ้าเป็นยุคผมก็ฟังตั้งแต่พี่เบิร์ดมา พี่เบิร์ดคาราบาว มาถึงยุค alternative ยุคพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกพี่บอยโกสิยพงษ์แล้วก็ Soul After Six แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ พอทำวงกับเพื่อนตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างนี้แหละ มันก็มีความรักดนตรีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ พอขึ้นปีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าโอเค เราจะเรียนมหาลัยนะ แต่ว่าในใจนี่ก็นึกแล้วครับว่าเป็นมหาลัยที่เรียนเพื่อคั่นเวลา <laughs> สวัสดีครับ หนึ่ง อี ที ซี นะครับ ก็ อี ที ซี กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ก็ชื่อว่าคอนเสิร์ต Mama Present อี ที ซี ชวนมาแจมคอนเสิร์ตครับ คอนเสิร์ตก็เปิดขายบัตรแล้วครับ ตอนนี้ขายบัตรไปได้เยอะแล้วครับ ก็ยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือแถวหน้าๆอยู่ฮะ บัตรแพงๆยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าก็ใกล้หมดแล้วครับ ก็อยากจะชวนทุกคนไปดูกันนะครับ อี ที ซี ชวนมาแจมมันก็เป็นต่อเนื่องมาจากรายการที่ อี ที ซี ทำจากช่อง YouTube มาประมาณ สอง ปีกว่าครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะมาเติมสีสันให้กับชวนมาแจมก็คือ guest นั่นเอง เราก็ได้เปิด guest ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศโปสเตอร์ไปแล้วนะครับ แขกรับเชิญนะครับก็จะมีตั้งแต่ศิลปินที่เคยมาในรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ๊ตปราโมทย์ เดอะพาร์กินสันนะครับ ไทม์ไทย แล้วก็มีอีก สอง ศิลปินที่ยังไม่เคยร่วมงานกันนะครับ นั่นก็คือพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ แล้วก็น้องโบกี้ไลออนครับ เซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานครับ ศิลปินทั้งหมดเนี่ยเราจะมาร่วมแจมกันในลักษณะไหนบ้างครับ ครับ ก็จริงๆ อี ที ซี ปีที่แล้วเราได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปชื่อคอนเสิร์ตคิดถึงไม่หาย คล้ายๆเป็นคอนเสิร์ตที่ ครบรอบ ยี่สิบ ปีของวงพอดีครับ ก็เลยได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ในปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยคุยกันว่าเราได้ทำรายการ อี ที ซี ชวนมาแจมเนี่ยมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้ว แล้วก็ได้รับผลตอบรับดีมากๆ แล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาทุกๆเทปครับว่าอยากจะชมคอนเสิร์ต พวกเราก็รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็อยากจะให้คนได้สัมผัสพลังเวลาวงกับศิลปินมาเจอกันเนี่ย เวลาเราอัดกันเองในรายการเนี่ย มันมักจะมี magic moment ที่เกิดขึ้นเวลาที่เราอัดกันอยู่ ถ้าเกิดเราเจอส่วนผสมที่มันแบบเคมีมันลงตัวมากๆเนี่ย พอเราเล่นเสร็จเราก็จะแบบขนลุกครับ ขนลุกแล้วก็เราเราก็จะหันมาสะใจกันเอง แต่ว่าพอสะใจกันเองเนี่ยมันจะอยู่กันแค่ ศิลปิน ศิลปิน แล้วก็ช่างกล้อง ทีมกล้องทีมไฟแค่นั้นเองฮะเราก็เลยนึกต่อยอดไปว่าถ้าเกิดคนดูได้เข้ามาอยู่ตรงนั้นจริงๆ ได้เข้ามาสัมผัสความรู้สึกนี้จริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนได้ได้สัมผัสประสบการณ์นั้นครับ สำหรับผมเองก็ถ้าย้อนไปก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ประถมมัธยมนั่นเลยครับ ที่เราแบบรู้สึกว่าเราชอบฟังเพลงจากศิลปินที่เป็นไอดอลของเรา ถ้าเป็นยุคผมก็ฟังตั้งแต่พี่เบิร์ดมา พี่เบิร์ดคาราบาว มาถึงยุค alternative ยุคพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก พี่บอยกฤษยพงศ์แล้วก็ Soul After Six แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ พอชอบเหล่านั้นแหละ เราก็ได้เข้าไปคลุกในการเล่นดนตรี ได้ฝึก ตีกลอง ฝึกเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เริ่มทำวงกับเพื่อน พอทำวงกับเพื่อนตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยแหละ มันก็มีความรักดนตรีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ พอขึ้นปีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่า โอเค เราจะเรียนมหาลัยนะ แต่ว่าในใจนี่ก็นึกแล้วครับว่าเป็นมหาลัยที่เรียนเพื่อคั่นเวลา <laughs> เราก็คือเออแหละอยากเรียนแหละ แต่ว่าใจลึกๆเนี่ยฝันว่าจะเป็นนักดนตรี ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องมาตลอดครับ ถ้าในการทำเพลงผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบพี่ พี่บอยกฤษยพงศ์ พี่บอยกฤษยพงศ์ก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเป็นผู้ที่มีความเป็นโปรดิวเซอร์เป็นนักเขียนเพลงทำให้เราได้เห็นภาพว่าดนตรีที่มันเหมาะกับเนื้อร้องและทำนองและศิลปินที่ใช่อะไรเงี้ยครับมันไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็น ไอดอลคนหนึ่งที่เรา look up to มาตั้งแต่เด็กครับ สิ่งที่กลัวที่สุดน่าจะเป็นสิ่งที่เราจะทำให้มันอยู่อย่าง stable ไปเรื่อยๆตลอดครับ คือการรักษามาตรฐานนั่นแหละ ก็คือมันมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดหรอก มันเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดมากกว่า แล้วก็เป็นสิ่งที่ด้วยวงจรของความเป็นดารา ความเป็นศิลปินนะครับ มันมักจะมีวงจรขึ้นวงจรลง มันมักจะมีเกิดมีดับอะไรเงี้ยฮะ แต่พอเราเลือกที่จะอยู่ในอาชีพนี้แล้วอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะต้องลงทุนลงแรงกับมันเยอะ เพื่อที่จะทำให้เราได้รักษามาตรฐานอยู่ หรือว่าเพิ่มคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆ ในระยะปีที่มันสูงขึ้น แทนที่แบบทุกอย่างมันจะ drop ลงอะไรเงี้ยครับ มันควรจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ยากมากๆ ซึ่งก็พยายามทำอยู่ ก็จะมีบางช่วงที่ขึ้น บางช่วงที่ลง แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่โชคดีที่เพื่อนร่วมวงมีอุดมการณ์เดียวกันครับ ที่อยากจะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ อยากจะรักษามาตรฐานที่ตัวเองทำอยู่ ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ พอเป็นผู้บริหารแล้วผมรู้สึกว่าเราจะเข้าใจบางทีเราจะเข้าใจผู้ใหญ่มากขึ้นในอดีต ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนแล้วมันไม่ได้ดังใจเราอะไรเงี้ยฮะพอเราเป็นผู้บริหารเองเราก็เราก็เข้าใจในจุดหนึ่งว่าอ๋อมันมี มันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่จะทำให้ production มันจะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นระบบอย่างไรอะไรเงี้ยครับผมเองเนี่ยผมก็พยายามแบบอยากจะให้น้องๆเองในค่ายเนี่ยเข้ามารับรู้ process อะไรพวกนี้ด้วย เพราะว่าจากที่ผมเคยเป็นศิลปินเองแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เรามีหน้าที่ทำเพลงอย่างเดียว แต่งเพลงอย่างเดียวเข้าประชุมอย่างเดียว แล้วก็จะทำ direction ไหนก็ทำกันไปอะไรเงี้ยฮะพอเป็นศิลปินเองเลยรู้สึกว่ามันดีนะ ถ้าน้องๆได้รู้กระบวนการเหล่านี้ด้วยว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงฮะเพราะว่าการที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันอาจจะแบบกว่าจะมารู้ก็จะแบบผมก็แบบออกอัลบั้มมาหลายอัลบั้มมาก กว่าจะมารู้ว่าอ๋อเบื้องหลัง คิดแบบทีมคิดหาโปรโมเตอร์คิดหาฝ่าย พี อาร์ ต่างๆเนี่ยมันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะพอเราได้เริ่มแชร์พวกนี้ให้ให้น้องได้รู้ตั้งแต่แรกนะครับ น้องเขาก็จะแบบจากที่โฟกัสแค่เพลงตัวเองอย่างเดียว แต่ว่าเขาอาจจะได้เห็น perspective จากมุมมองอื่นด้วย ซึ่งในมุมมองเหล่านี้ก็จะทำให้เหมือนเขามองเห็นภาพรวมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้น้องๆเนี่ยเติบโตในฐานะศิลปินด้วย แต่ก็ในฐานะที่มองเห็นภาพรวมธุรกิจเพลงด้วยครับ มองภาพในอนาคตก็น้องๆดังทุกคนนะครับ <laughs> น้องๆดังทุกคนมีงานทุกวันทุกคนฮะก็เป็นสิ่งที่พยายามจะสร้าง roadmap ไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ แล้วก็อยากให้ DAZZ Record เป็นเป็นภาพจำของ ดนตรี T-Pop คุณภาพที่ทุกคนได้ยินแล้วจะคาดหวังได้เลยว่านี่เป็นงานคุณภาพที่ออกมาจากค่ายนี้ครับ ให้เป็น ให้เป็นหนึ่งในหนึ่งใน top list ในของแฟนเพลงทุกคนครับ